1 2 3 4 5กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายที่กับปิยภูมิโรงครัวนะครับ พระอาจารย์พระครูใบดิกานุเพียรนะครับ ไป จ่ายตลาดที่ตลาดเจริญศรีนะครับ มีหนุ่มรูปหล่อนะครับ เป็นโชเฟอร์นะครับ นำพระอาจารย์พระครูไปที่ตลาดเจริญศรีโน่นนะครับ
รอจักบาทเนี่ย
พระเจ้าถวายมา
เรียกกัน
แล้วเลี่ยงแล้ว
เรียกเดี๋ยว
นี่นะครับ
อาจารย์ยังว่าบาท
พระอาจารย์พระครูท่าน
ลงซะก่อน
หยุดไว้ก่อนเนาะ
ได้เพิ่มซะมัน
1 2 3 4 5ขอความเมตตาพระอาจารย์พระครูนะครับ มีตรงไหนที่โยมญาติโยมทางตลาดเจริญศรีถวายมานะครับนิมนต์พระอาจารย์พระครูชี้แจงนะครับ ให้ญาติโยมนะครับ ผู้ถวายมาได้เกิดความ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ เด้อนะครับ โยมเขาเห็นความสำคัญนะครับ
เอื้อนแผง
ฮะ
แผงที่6
อีหยังแผงที่6ครับอันมองที่เพิ่นถวายมาบ่
ครับตลาด
ตลาดเจริญศรีแผงที่6เนาะ
มะละกอนี่คน
เด้อนะครับเพิ่นถวายหยังมาเนี่ยครับ
มะละกอ
มะละกอแม่นเบิดบ่ครับนี่
80ถุง
ปาดจิโร
ครับ
มันแก้วนี่เลยมันเทศ
มะละกอ80ถุงนะครับ ถุงใหญ่ๆนี่นะครับ80ถุงนะครับ
มันเทศเท่าไหร่
มันเทศเท่าใดบัดนี้ครับ
50ครับ
50ถุง
50
มันเทศนี่นะ
มันแก้วบ้านเฮานี่
มันแก้วบ้านเฮานี่50ถุงปา
มะอือ10
อือ10
นี่นะครับนี่นะครับมะอือ10นะครับ
ล้าน7
ไว้ บ่ทันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบักอือนี่10บ่นี่
ครับ
อีหยังอีกบาทนี่
นี่ครับ
ห่วยนางมานำก็มือกองเด้อวะ นี่เผือกบ่ครับนี่ไงนี่ครับ
เผือก7
เผือก7
เผือก7ถุงนะครับนิยมถวายมานะครับ
ถั่วดิสง
ถั่วดิน
สี่
สี่
ทั้งถั่วดินทั้งถั่วลิสงนะครับ4ถุงนะครับ
อันนี้หนึ่ง
เอียงหัวไชเท้า
อันนี้ห้า
หัวไชเท้า1แล้วก็มะเขือเทศอีกนะครับ5ถุงนะครับนิยมถวายมานะครับ
พริกยำหนึ่ง
พริกยำ1ถุงใหญ่
ข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดอ่อน2นะครับ
ก็ถั่วลันเตาอีกสอง
ถั่วลันเตาอีก2นะครับนิยมถวายมานะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
สองถุง
อีหยังครับนี่เห็นหูหนูบ่นี่
หูหนู
เห็ดหูหนู2ถุงนะครับ
แล้วก็
เด้อนะครับ โยมถวายมานะครับ ถั่วฝักยาว8ถุงนะครับ
อันนี้
ผักบุ้งจีน27นะครับ
21
21ถุงนะครับ
กะหล่ำกระสอบใหญ่ๆอีก9
<laughs> กระหล่ำกระสอบใหญ่ๆอีก9นะครับ
แตงร้าน
เอานี่แตงล้าน ผมวานบักฮุง
นี่ครับแตงร้าน7
แตงล้าน7ถุงนะครับ เด้อ
กะเพราอีตู
กะเพราอีตูนะครับ5ถุงนะครับ เด้อ
เทโพอีก2
ผักบุ้งเทโพอีก2ถุงนะครับ
ซีลาว10กิโล
ซีลาว10กิโลอยู่ใส่
อีก2
เกษตรอีก2เตียจะเป็นว่างอยู่บงเด่นนะครับเนาะได้แต่ข้อมูลเนาะ
พี่ค่ะพี่ค่ะ
โอ้ ผักชีลาวนี่เก็บอย่างดีเลยนะครับ สงสัยเป็นของแพงนะครับเนี่ย
ค่ะสวยมากเลย
โอ้มันจะลวก <laughs> เด้อนะครับ
อันนี้คุณตู่มกฮวก
ร้านแม่แพง
แม่น้อย
ร้านแม่น้อย
พร้อมคณะแผงหก
พร้อมคณะแผงหก โอ้ย
ร้านยิ่งเจริญทรัพย์
ร้านยิ่งเจริญทรัพย์
โยมเสก โยมนิดหน่อย
โยมเสก โยมนิดหน่อยนะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับ ร้านเจ๊ติ๋ม ร้านเจ๊ติ๋ม โยมโย โยมหน่อยนะครับ ที่เคยถวายมาประจำประจำนะครับ
ร่วมกันถวาย พ่อทอง
พ่อทองเนาะ
พ่อทองตลาดตาดทอง
พ่อทองตลาดตาดทอง ยโสธรนะครับ เมืองกองข้าวน้อยนู่นนะครับ หลายต่อหลายคนนะครับ ถวายมานะครับ เด้อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะนำไปร่วมบุญนะครับ วันกตัญญูนะครับ วันบูรพาจารย์นะครับ วันกตัญญูที่บ้านหาดแพงนะครับ พร้อมกับถวายพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อนะครับ ข้อมูลสดๆ จากพระอาจารย์พระครูท่านเลยนะครับ ไปจ่ายตลาดมานะครับ นี่นะครับ โดยเฉพาะมะละกอนี่ จักถุงเนี่ย 80 ถุง 81 ถุงนะครับ มะละกอและก็
มัน 50
มัน 50 ถุงนะครับ มันแก้วนะ ที่บ้านเรียกมันแก้วนะครับ ไม่รู้ที่อื่นจะเรียกอะไรนะครับ โอ้ นะครับ มันมีประเพณีนะครับ ห่อข้าวน้อยนะครับ จะได้ให้ญาติโยมนะครับ เขาทำเป็นห่อข้าวน้อยแล้วก็มาทำบุญให้แก่นะครับ ญาติพี่น้องนะครับ เหมือนกับนี่นะครับ ที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับ ญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ แต่ว่าด้วยกาลเวลาผ่านไปนะครับ ก็ล่วงเลยเสียชีวิตลงไปนะครับ เหลือแต่ภาพถ่ายไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยนะครับ พร้อมกับญาติโยมนะครับ จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ แก่ญาติโยมผู้วายชนม์ไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นปฏิการะตอบแทนนะครับ ญาติโยมที่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาด้วยดีตลอดมานะครับ เด้อ ส่วนเจ้าภาพเจ้าศรัทธาค่อยฟังรายชื่อพรุ่งนี้เช้านะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้ประกาศอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ้า ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ